มากันสักทีนะคะกับ Baseus Inspire Series นะคะ ที่ได้ชื่อว่าราคาดีแต่สเปคปีศาจนะคะ และเป็นซีรีส์ที่ได้ชื่อว่า Sound by Bose ด้วย แล้ววันนี้เราอยู่กับรุ่น XC1 ค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าในราคาเท่านี้เขาให้อะไรเรามากันบ้าง ที่ไม่ธรรมดาก็คือ driver ค่ะ ปกติทรงนี้เนี่ยเสียงมันจะบาง แต่ว่าตัวนี้เขาใช้ระบบ Hybrid Two-Way Driver ค่ะ ก็คือทำให้เสียงร้องแล้วก็detail ของเครื่องดนตรีเนี่ยคมชัดมากไม่พร่ามัวเหมือนกับหูฟัง Open Ear ทั่วไป และนี่อาจจะเป็นรุ่นแรก ๆ ในตลาดเลยนะคะ ที่ใช้บลูทูธ 6.1 ก็คือเวอร์ชันล่าสุดเลย การเชื่อมต่อคือนิ่ง แล้วก็ส่งข้อมูลได้ไวมากค่ะ รองรับ LDAC แล้วก็ Hi-Res Wireless แน่นอนว่ามี Dolby Audio ให้ด้วย ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ให้มาแบบไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะ ใช้งานได้อยู่ที่ 8 ชั่วโมง สูงสุด 40 ชั่วโมง เมื่อรวมเคสชาร์จค่ะ แถมยังมีfast charge ให้ด้วยค่ะ แล้วพอพูดถึง Sound by Bose นะคะ คนก็จะต้องถามแน่นอนว่า แล้วมันดีกว่า Bose ไหมเหมือน Bose หรือเปล่า แล้วถ้าต้องซื้อ 1 ตัวจะซื้อตัวไหนดี ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ เราทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ช่องของเราได้เลยค่ะ ANC ก็ทำได้ดีมากค่ะ นอกเหนือจากนี้ยังมีระบบตัดเสียงรบกวนขณะคุยโทรศัพท์ให้ด้วย
และสิ่งที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเสียงจากหูฟัง XC1 นะคะ ตอนนี้เรามาทดลองกันแบบข้างนอกเลยว่าเสียงไมค์เป็นยังไงบ้างในพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะมากค่ะ
สรุปนะคะ ใครที่กำลังมองหาหูฟัง Open Ear แบบ Audiophile นะคะ และที่สำคัญต้องราคาดีด้วยเนี่ย เจ้าตัว Baseus Inspire Series XC1 ตัวนี้รับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนอยากให้ไปลองกันค่ะ